ปกติผมเดินทางออกนอกบ้านนี่ผมก็พกอย่างนั้นอยู่แล้วครับบังเอิญท่านสสเซมครับเขามีสำนักงานอยู่ตรงนั้นนะครับผมลงไปผมก็ถอดเนคไทออกนะครับแล้วก็ถอดเสื้อสูทนะครับไม่มีใครไม่มีแขกอื่นครับเขาปิดร้านแล้วครับผมมีใบพกพาถูกต้องนะครับ ถึงไม่มีใบพกพาเนี่ยผมก็เป็นหน่วยงานความมั่นคงนะครับมีสิทธิ์ที่จะพกพาข้าวหลามได้ถูกต้อง นะครับ อ๋อมีดราม่าเรื่องผมพกข้าวหลามใช่ไหมครับ ปกติผมเดินทางออกนอกบ้านนี่ผมก็พกอย่างนั้นอยู่แล้วครับ พกอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ พกอย่างนั้นอยู่แล้วนะ <laughs> ก็จะใส่เสื้อสูทคลุมทับก็จะมองไม่เห็นแล้วครับ พอบังเอิญท่านสสเซมครับสสเซมที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เขา มีสำนักงานอยู่ตรงนั้นนะฮะมีสำนักงานอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมลงไปผมก็ถอด เนคไทออกนะครับแล้วก็ถอดเสื้อสูทนะครับ ถอดเสื้อสูท แล้วก็เดินเข้าไปใน เจอสจเซมสสเซมนะครับเมื่อก่อนเขาเป็นสจนะครับ ไม่มีใครไม่มีแขกอื่นครับเขาปิดร้านแล้วครับเขาปิดร้านแล้วครับ นะฮะถือเป็นที่ ระโหฐานนะครับไม่ใช่ที่สาธารณสถานนะครับไม่ใช่ผมไปพกเดินในตลาดนะครับเซมนี่เหมือนหลานไงผมกับ คุณพ่อเขาคือเฮียวิรัตเนี่ย สนิทกันนะครับโกเซมฟาร์มใช่เป็นฟาร์มเขานะครับนะฮะ พนักงานก็รอต้อนรับผมแต่เขาไม่ได้เปิดให้แขกคนอื่นเข้าไปนะครับมีแต่ผมเท่านั้นแหละครับแล้วก็พวกนายกพวก ผู้นำ ชุมชนอยู่ตรงนั้นนะฮะ ผมมีใบพกพาถูกต้องนะครับ ถึงไม่มีใบพกพาเนี่ยผมก็เป็นหน่วยงานความมั่นคงนะครับ ที่มีสิทธิ์ที่จะพกพาข้าวหลามได้ถูกต้อง นะครับ ในกระเป๋าก็มีครับในกระเป๋าก็มีครับในกระเป๋าก็มีอยู่แล้วครับนะฮะในกระเป๋าก็มีอยู่แล้วแต่ว่า เวลาขับรถเนี่ยผมจะใช้อย่างเงี้ยครับ พอมีอะไรมันดึงได้เร็วไงเอาซ้ายมาดึงขวาแล้วก็มันก็ดึงได้เร็วนะครับ ต้องอยู่ในงานไปฮะลุงไก่ก็ไปด้วยครับไปลูกน้องทีมขุนดงก็เขากลับกันก่อนครับก็มีผมลุงไก่แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำชุมชนที่จังหวัดประจวบนะครับมานะฮะ ผมยังออกปฏิบัติหน้าที่อยู่นะยังเป็นเจ้าพนักงานของรัฐอยู่นะครับยังเป็นเจ้าพนักงานของรัฐอยู่นะครับ เป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะครับ เป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะครับ มีเงินเดือนครับมีเงินเดือนเท่าผู้บริหารระดับสูงนะครับนั่งเครื่องบินได้อะไรได้เบิกเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางได้อะไรได้มีอำนาจในการไต่สวน เรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับทั่วราชอาณาจักรนะครับมา โอ้ยผมไม่ไปพกแอคอะไรแล้วครับ มันมีแต่ปวดเอวอะสิ แต่คนระวังตัวผมเป็นคนระวังตัวครับ ผมเป็นคนระวังตัวนะฮะ มันช้าเขาไม่ได้เรา นั่งเผลอๆแล้วคนบุกเข้ามาประชิดเลยนี่มันก็ ลำบากนะครับปกติผมใส่เสื้อคลุมครับ แต่ว่ามันกันเอง นะครับก็ถอดเนคไทนะครับออกจากงานพระราชทานเพลิงศพมาก็ถอดเนคไทออกถอดเสื้อสูทออกนะครับ ส่งเสื้อสูทให้ลูกน้องเก็บไว้ในรถนะฮะ ผมก็เดินเข้าไปสจ.เซมผมไม่รู้ว่าใครถ่ายบ้างนะ ไม่รู้ว่าใครถ่ายบ้างนะครับ ไม่ได้ไปแอคไปอวดอะไรใครแล้วครับโอ้โหรุ่นนี้มันไม่ต้องไปแอคไปอวดแล้วครับนะฮะ <laughs> นะครับ มันก็ต้องไปครับขาเจ็บก็ต้องไปนะฮะ สระแก้วเคยไปครับสระแก้วทำไมจะไม่เคยไปล่ะอลันตาพยานะครับเมื่อก่อนมันจังหวัดปราจีนบุรีและแยกเป็น สระแก้วนี่ลูกชายคนเล็กก็ย้ายไปเป็นสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองที่สระแก้วอีกคนนะครับมาเนี่ย ลูกท่านหานพลก็ไปเป็นอัยการที่จังหวัดสระแก้วนะฮะ ก็คงได้ไปเที่ยวอีกแหละครับมานะครับ กล็อก30ใช่ไหมครับผมก็ใช้อยู่นะที่พกอยู่นะคือกล็อก30ขนาด11 มม.นะครับแต่กล็อก30เนี่ย ถ้าท่านซื้อมาใหม่ๆเนี่ย ท่านจะยิงลูกซ้อมขัดนะ เพราะสปริง มันแข็ง ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเปลี่ยนสปริงให้มันอ่อนลงท่านก็ใช้วิธีผมใช้ค้างสไลด์เข้าไว้เลยครับ ค้างสไลด์ทิ้งไว้2 เดือน2 เดือนเลยครับแต่ของผมมันใช้มานานแล้วไงนะฮะใช้มานานแล้วนะครับ แล้วที่คอลังเพลิงเนี่ยท่านต้องไปปาดคอลังเพลิงนะครับต้องไปแต่งนะครับไม่นั้นเนี่ยยิงลูกหัวรูขัดนะครับ กล็อก30นะครับ โอ้ผมใช้ติดตัวตลอดนะครับใช้คู่กับกล็อก21นะครับตอนนี้ก็มีกล็อก41ด้วยนะครับเป็นขนาด11 มม.นะครับ ขนาด11 มม.แต่ของผมเนี่ย ที่ยิงไม่ขัดเพราะผมไปใช้ลูกเมเจอร์ไง ลูกแรงนะครับถ้าอัดในประเทศไทยเนี่ยปกติความเร็วมันจะ800กว่าฟุต880ฟุตต่อวินาทีผมให้เอาความเร็วเป็นประมาณ 1,000 ฟุตต่อวินาทีผมติดต่อกับโรงงานผลิตกระสุนได้ไงฮะ มันจะเป็นกระสุนพิเศษหน่อยนะครับ ความเร็วเท่าๆกับ10 มม.เลยนะครับ แต่ถ้าท่านใช้เนี่ยป้องกันตัวก็ กระสุนธรรมดาครับ นะฮะแต่ต้องไปทดสอบยิงก่อนนะถ้ายิงลูกซ้อมจะขัดหน่อยนะครับกล็อก30นะครับ ไอ้ตอนนี้นะ ไอ้แต่งตั้งตำรวจเนี่ยออกมาแล้วนะครับแต่งตั้งตำรวจออกมาแล้ว ใครสมหวังผิดหวังก็ ว่ากันไป แต่พระราชบัญญัติตำรวจ 2565 ออกมาบังคับใช้แล้ว หน่วยไหนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ย คนออกคำสั่งก็จะเดือดร้อน นะครับ คนออกคำสั่งก็จะเดือดร้อนนะครับ แต่ ที่ผมรู้เนี่ยอย่าง กองบัญชาการตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยท่านผู้บัญชาการเนี่ย จะยึดกฎหมายเป็นหลักเลย นะครับยึดกฎหมายเป็นหลักเลยนะครับ ใครที่เพิ่งดำรงตำแหน่งได้1 ปี ท่านจะไม่ย้ายถึงจะมี ใครมาขอจะมีเส้นมีอะไรนะครับ ท่านไม่ยอมผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองไม่ยอมครับ ไม่ย้ายเลยนะครับไอ้พวกที่เก็บของแล้วคิดว่าโดนย้ายแน่ท่านไม่ย้ายใครเลยนะ เว้นแต่ ใครที่มีเรื่องมีปัญหาโดนตั้งกรรมการสอบสวนกระทำความผิด หรือใครที่จะย้ายไปเพื่อ ต้องไปแก้ไขปัญหาเพื่อทำงาน ท่านถึงจะย้ายให้นะครับท่านถึงจะย้ายให้ แล้วพวกยศพันตำรวจตรีเนี่ยท่านไม่ให้เป็นหัวหน้าด่านครับลูกผมโดนย้าย2 คนครับ โน่นไปชายแดนเลย เดิมเป็นหัวหน้าด่านอยู่นะครับเป็นสารวัตรตม.ที่สิงห์บุรีก็โดนย้ายไปโน่นแม่สอดอีกคนก็เป็นสารวัตรตม.ที่ลพบุรีก็โดนย้ายไปสระแก้วโน่นนะครับชายแดน ผมไม่ได้ไป ต่อว่าอะไรท่านถือว่าเป็นดุลพินิจของท่านผู้บัญชาการผู้บังคับบัญชา เขาก็คงคัดแล้วจะต้องให้ไปทำงานไปแก้ไขปัญหา แต่ถามว่าเขาอยากไปไหมเขาไม่อยากไปแล้วครับมันไกลโอ้โห ขับรถไปแม่สอดค่าเครื่องบินก็แพงนะครับ ก็อยากอยู่ใกล้ๆแต่ว่า ผมก็บอกกับลูกว่า ก็ เรา ไม่มีเส้นลูก นะพ่อก็เกษียณมานานแล้วไม่รู้จักใคร แล้วก็ตระกูลเราก็ยิ่งใหญ่กระดูกสันหลังของชาติตระกูลชาวนานะครับ นามสกุลมันก็ ไม่เข้าหลัก ที่จะเจริญก้าวหน้าได้นะครับก็ต้องอดทนครับพ่อยังโดนย้ายเรื่อยเลยผมโดนย้ายจนมึนหัวไปหมดแล้วครับมาเนี่ย เรา อย่าไปคิดว่านายเขา ย้ายไปไหน ท่านคงเห็นว่าจะเอาเราไปทำงานนะครับ <laughs> นะครับ ย้ายจนเก็บของครับเสื้อผ้าพับมันก็ยับหมดใช้ม้วนลงกล่องเลยแล้วก็เดินทางเลย ถ้ายิ่งตอนนี้ด้วยนะถ้าผมยังรับราชการอยู่ผมสบายเลยผมมีรถบ้านผมเนี่ย ย้ายไปก็ยิ่งขับรถ ไปง่ายนิดเดียวไม่ต้องหาบ้านชงบ้านเช่านะครับ <laughs> ต้องคิดทางบวกครับต้องคิดบวกครับไปก็อาจจะไปเจอ อะไรที่ดีๆกว่านะครับ